คันหาพี่น้องมีการมีงานบัดนี้คันเห็นว่าพอมันอายุหลายแล้วเฒ่าแล้วแก่แล้วเอาลูกชายมาเด้อ เออแต่ว่าเสียอย่างเดียวแต่บรอทอพอ เปาบุญกินก็มีอยู่หลายตอน เปาบุญกินประหารเปาเมียน เปาบุญกินประหารราชบุตรเขย แต่มือนี้ แนวอีพอแล้วอยากฟัง
ตอนไหน
เปาบุญกินประหารเท่าหัวค่อยเสียก เอามีการร้องเพลงเดี๋ยวมันสิแพ้หนังเขา
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบอยู่ในพระเขา
เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดร้อย เอา เจ็ดเจ็ดศูนย์นำมันเลย บ่ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดศูนย์นี่ออกอยู่บ่เศร้าเบิดปีโหลดเว้ย ขี่เสโทสวม บ่ให้มากิน ขี่ละฟังดิน ทมให้ดี ไม่แกล้งก็ต้องเอาลงฟัง ยังแล้วก็บ่ให้มีมาเห็นให้แหลนกาย เอาบัดนี้พี่น้องจังมาฟังสากรนะคุณพ่อเจ้างานคุณแม่เจ้างาน ผู้ขาสิขอรับนิทานเรื่องเป่าบุญกิน นิทานนี่มันก็เกิดอยู่ทินแถวอำเภอเพ็ญจักสิแม่นบ้านใดเลาะนี่ละ
บ้านโคกลางติ
ใกล้ๆกันนี่ละ เออบ้านโคกขอก โอ้ตอนไหนละพี่น้องตอนเป่าบุญกินประหารเท่าหัวค่อยเสียกเท่าหนึ่งเล่ากันนั่งเฮ็ดเวียกเล่นปานสารหญิงเท่านั้นเท่าผู้ยิ่งล้านเลยมาแอวขั้วได้สากตำแก้วนี่ฟาดใส่หัวหลานตีหัวโปะหลดบาลานบนหลานกวน ตีแล้วบ่แล้วด่าไปพร้อมว่าลูกบักสันดานลูกบักค่อยเสียก ผู้ลูกเขยกับพนังเฮ็ดเวียกจักตอกสารไส้ เห็นลูกไส้แล่นไปหลดให้ขึ้นโกกากมึงอย่ามายุ่งยากเด้อกูสิสารไส้สิไปเล่นทางไหนก็ให้มึงเฝ้าไปด้วยหลานเฒ่าหีตีด่าลูกเจ้าของ ผู้แม่เฒ่าได้ยินหยังก็เครียดเต็มที่หน้าดำหน้าแดงหาว่าลูกเขยแข็งด่าหีแม่เฒ่า ผู้ลูกเขยกับผัดเว้าว่าแม่เฒ่าดาจ้วยโตก็จังเกิดโมโหผิดกันบักใหญ่ ส่วนผู้แม่เฒ่าเล่านั่นเครียดแห้งหลายก็ลดเปิดไว้ไว้นี่ไปศาลไข่ฟง เราบ่ไปได้ศาลเมืองไทยเราหยัดเป็นสองมาตรฐาน กันไปฮอดศาลกันฟงเราไปตีกองร้องทุกอยู่หน้าศาลต่ำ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  เปาบุญจินได้ยินก็เลยว่าใครบังอาจตีกรองไปตามตัวคนตีกรองมาสิ บัดหามาฮอดแล้วผู้แม่เฒ่าจังได้แจ้งข้อหานี่ว่าลูกเขยโกงดาว่าโตหีตี ขอให้เจ้าหน้าที่นี่เป็นผู้จัดการ ให้หวังเฉากับมาหั่นนี่ไปจับเขยอีฉันมาถามใส่หนาแน่พะนะ บัดหามาหอดแล้วเปาบุญจินก็เลยถามขึ้นว่านี่มันแม่นจริงไหม ลูกเคยตอบทันทีว่าโตไม่เท่านั่นแหละแห่งจังไรดาว่าผมเคยเสียกผมกับนางเฮ็ดเบียกว่าเดี๋ยวหยงกาไผ่พะนะมันว่าเทิงเว้าเทิงงุ่มหำย่านไม่เท่า ผู้แม่เท่าน่ะเสียใจดาว่าของเราตี ฝ่ายผู้เจ้าหน้าที่อยากให้แล้วกันไป แต่ว่าหมอลูกเขยนี่บ่ยอมขอบว่าหมอเสียใจดาว่าหมอค่อยเสียกเถียงกันจนปากเปียกนี่บ่ร่องร้อยกัน ตกลงกันบ่ได้เถียงกันจนเบิดเวลาบัดหาเบิดเวลาแล้วในมือนั้นเป่าบุญจินก็จังสั่งเลิกศาลนี่เอาไว้สากรเจ้าหน้าที่ เลิกศาล เปาบุญจินก็จังสั่งเลิกศาลนี่เอาไว้สากรให้กลับเมื่อพักผ่อนที่อยู่ไผมันหอดมืออื่นจังมาเปิดใส่กันเด้อไผผิดไผถูกเทิงแม่เฒ่าเทิงลูกเสียกตีเห็นกันว่าซั่น ผู้แม่เฒ่าเมื่อหอนเฮือนสิไปจ้างทนายก็จ้างบ่ได้เดี๋ยวมันจ่อ ต้องหาหลักฐานของจริงเข้าสู่กัน เฒ่าผู้แม่เฒ่านั่นรับผัดคนสำคัญไปเอาเพิงมาตอดสองโต ตอดบางไหนและตอดบางสีเบาควมกันเลย จับเพิงได้ดีๆนำเขาหิมใส่ตัวหนึ่ง จับเพิงได้ดีๆนำเขาหิมขวาอีกตัวหนึ่งซ้ำไหนมุจว่าเพิงสองตัวตอดบางเดียว สองหิมนั่นมั่นใครขึ้นจนจอดละแจบมาปานหยังบัด หมอลูกเขยกับหัวดีคือกัน ผู้ลูกเขยนี่ก็หาเอายางมาติดกาดปลายบักเสียก กาวกาสร้างเปียกๆมาหุบมับไว้คือกัน ซ้ำไหนมุจว่ากาวกาสร้างมันมันแห้งแล้ว ปวดเหี่ยวกับบ่เหี่ยวอดเอา กาวกาสร้างเปียกๆมาหุบมับไว้คือกันพ่อหอดมือหอดวันเตรียมตัวตั้งท่าเปิดศาลแล้วเปาบุญจินก็เลยเว้าขึ้นว่าให้ตรวจดูทันที ให้แม่เฒ่าเอาหีออกมาสากรปนั้นออกคำสั่งไป ผู้แม่เฒ่าได้ยินคำสั่งยืนขึ้นกังกะขาออกฮื้อสินขึ้นเฮ็ดตูดปูดขึ้นหลดบตีจักบอลแจบมาปานยืนไอ้ลูกเขยหน้ามึนเห็นแม่เฒ่าแก้ผ้าเปาบุญจินก็เลยเว้าขึ้นว่าให้เปิดเบิ้งของโต ลูกเขยคืออยู่ในอกในใจว่าปาที่โทโทโทเห็นหีแม่เฒ่ายังกะเลื่อมเมาเมาขึ้นอยากทันที ไอ้ลูกเขยเห็นหีหลุดค่อยแข็งงึกงาก กาวกาสร้างติดติดไว้หน้าผากจักมันเสียกย่ามใด หน้ามันเข่ง เปาบุญจินเหลียวไปก็จนว่าเล่าตื่น จนว่าขาดลาดมืนท่านเป่านี่ก็ได้เห็นจังสั้นก็เลยห้องออกไปใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ เตรียมเครื่องประหาร พร้อมว่าแล้วก็จัดการที่ไม่ลงปักเครื่องประหารหัวสุนัขเปิดปีทันทีโอละนอ แม่เฒ่าจักจังไล่ทำเวรในทานเป่าได้ประหารลูกเคยเอ่ย